ยินดีต้อน ยืนอยู่ตรงหน้า และในฉากสุดท้ายของเรื่องที่เป็นการเฉลยเรื่องราวทั้งหมด ก็ยิ่งตอกย้ำนะครับถึงความร้ายกาจของเคเซอร์โซเซ่ไม่ spoil นะครับทุกคนไปดูเอาเองแล้วกัน และตัวที่ แปด นะครับแอนนี่วิลส์ในภาพยนตร์เรื่อง Misery แอนนี่วิลส์เป็นหนึ่งในตัวละครจากนวนิยายของสเตเฟนคิงที่ได้รับการดัดแปลงออกมาเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งรับบทโดยเคทีเบตและบทนี้สามารถส่งเธอให้ไปรับรางวัล ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้ก็คือดาร์ธเวเดอร์ในเรื่อง Star Wars นี่คือวายร้ายครบเครื่องทั้งความน่าเกรงขาม บุคลิกที่โดดเด่น และมีมิติของตัวละครที่แสนจะลึกซึ้งทำให้ไม่ว่าจะร้ายแค่ไหนผู้ชมก็ยังแอบเอาใจช่วยไม่ได้ และหากคุณเป็นผู้ชม Star Wars จาก Old School ที่มีไทม์ไลน์ในการดูเริ่มต้นตั้งแต่ A New Hope เป็นภาคแรก ก็จะยิ่งตราตรึงกับวายร้ายตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะฉากถอดหน้ากาก พร้อมวลีเด็ดที่กลายเป็นหนึ่งในประโยคคลาสสิกตลอดกาลแห่งโลกภาพยนตร์ไปแล้ว และทั้งหมดนี้ก็เป็น สิบ ตัวร้ายที่เป็นตำนานของโลกภาพยนตร์นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ